สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลกันค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนเรื่องกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะกันมาแล้วนะคะ ลักษณะของการเรียนรู้แบบสืบเสาะเป็นยังไงบ้างคะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย ค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะการเรียนรู้แบบสืบเสาะขั้นแรกนะคะ จะต้องมีการตั้งคำถาม จากนั้นจะต้องมีการรวบรวมข้อมูล แล้วก็มีการอธิบายข้อมูลที่ได้มากับเพื่อนๆนะคะ จากนั้นก็ทำการเชื่อมโยงความรู้ แล้วก็สื่อสารให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้เข้าใจค่ะ กระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะนะคะ แล้วการสังเกตแล้วก็การลงความเห็นจากข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ประสาทสัมผัสในการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว และการใช้ประสบการณ์ในการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ เราจะเรียนรู้จากสถานการณ์ของเด็กหญิงแก้วกันนะคะ ในวันที่อากาศร้อนวันหนึ่งแม่ของเด็กหญิงแก้วแวะซื้อไอศกรีม วันนี้เด็กหญิงแก้วเลือกซื้อไอศกรีมรสมะนาว เพราะว่าไม่เคยกินรสนี้มาก่อนเลยนะคะ มีใครเคยกินไอศกรีมรสมะนาวบ้างคะ อาจจะมีทั้งคนที่เคยกินแล้วก็คนที่ไม่เคยกินนะคะ เมื่อแม่สั่งไอศกรีมให้เด็กหญิงแก้ว เด็กหญิงแก้วก็เริ่มทำการสังเกตไอศกรีม ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ ทั้งการดู การดม การชิม การฟัง แล้วก็การสัมผัสค่ะ เด็กหญิงแก้วพบว่าไอศกรีมเป็นก้อนกลมๆสีเขียว ใส่อยู่ในถ้วยที่ทำจากขนมปังกรอบนะคะ ประสาทสัมผัสที่เราใช้นะคะ มีทั้งการดู การดม การชิม การฟัง และการสัมผัส ก่อนอื่นครูอยากให้นักเรียนได้อ่านคำศัพท์สองคำนี้กันก่อนนะคะ คำแรกก็คือ การสังเกตค่ะ อ่านว่าการสังเกต นักเรียนทุกคนอ่านพร้อมกันนะคะ การสังเกต เก่งมากค่ะ คำศัพท์ที่สองก็คือ ประสาทสัมผัส อ่านว่า ประสาทสัมผัส อ่านพร้อมกันนะคะ ประสาทสัมผัส เก่งมากค่ะ เมื่อเด็กหญิงแก้วกินไอศกรีม พบว่าไอศกรีมนั้นมีรสอ่อนๆ เมื่อเริ่มกินไอศกรีมเข้าไปก็รู้สึกเย็นทั่วปาก มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน เมื่อกัดถ้วยไอศกรีมก็ได้ยินเสียงดังก๊อบ จากประโยคนี้นะคะ นักเรียนว่าเด็กหญิงแก้วใช้ประสาทสัมผัส อะไรบ้างคะ กลิ่นอ่อนๆ เราใช้อะไรคะ ใช้การดมใช่ไหมคะ แล้วความรู้สึกเย็นทั่วปากล่ะคะ การสัมผัส แล้วรสชาติไอศกรีมที่เปรี้ยวปนหวานล่ะคะ ใช้การชิมใช่ไหมคะ เมื่อกัดแล้วได้ยินเสียงดังกรอบเป็นประสาทสัมผัสอะไรคะ การฟังนั่นเองนะคะ จากการสังเกตไอศกรีมที่เด็กหญิงแก้วได้กิน ทำให้เด็กหญิงแก้วลงความเห็นจากข้อมูลต่างๆว่า ไอศกรีมรสนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งที่เด็กหญิงแก้วนั้นชอบ เพราะว่ามีทั้งกลิ่นหอมและรสชาติอร่อยค่ะ เด็กๆว่าการลงความเห็นจากข้อมูลนั้นมีอะไรบ้างคะ อันแรกเลยก็คือ เด็กหญิงแก้วชอบไอศกรีมรสนี้ เนื่องจากว่ามีกลิ่นหอมใช่ไหมคะ อย่างที่สองล่ะคะ มีรสชาติอร่อยใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ คำศัพท์ที่ครูพูดอยู่บ่อยๆมีสองอย่างก็คือ การสังเกต คำแรกนะคะ การสังเกต คำที่สอง การลงความเห็นจากข้อมูล การสังเกต ภาษาอังกฤษอ่านว่า observing กันนะคะ observing แปลว่าการสังเกตค่ะ อันที่สอง การลงความเห็นจากข้อมูล ภาษาอังกฤษอ่านว่า inferring อ่านพร้อมกันนะคะ การลงความเห็นจากข้อมูล inferring เก่งมากค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าสองคำนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง การสังเกตเราใช้อะไรบ้างคะ สังเกตโดยการใช้ประสาทสัมผัสใช่ไหมคะ ได้แก่การดู การดม การชิม การฟัง แล้วก็การสัมผัส แล้วการลงความเห็นจากข้อมูลล่ะคะ การลงความเห็นจากข้อมูลก็คือการใช้ความคิดของเราหรือว่าประสบการณ์ที่เราเคยเรียนรู้มาก่อน อธิบายข้อมูลที่สังเกตได้ จากไอศครีมของเด็กหญิงแก้ว นักเรียนคิดว่าอะไรคือข้อมูลที่เราสังเกตได้คะ อ่า อย่างแรกก็คือสีของไอศครีม อย่างที่สองคืออะไรคะ ไอศครีมมีกลิ่นอ่อนๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีการชิมด้วยใช่ไหมคะ ชิมแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ รสชาติเปรี้ยวปนหวาน นี่คือข้อมูลที่ได้จากการสังเกต จากนั้นเด็กหญิงแก้วลงความเห็นว่ายังไงบ้างคะ ชอบหรือไม่ชอบคะ ความคิดของเขา เด็กหญิงแก้วบอกว่าชอบ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไอศครีมมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติอร่อยใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ใครเคยกินบ้างเอ่ย คืออะไรคะ ทุเรียนใช่ไหมคะ ไหนใครชอบกินทุเรียนบ้างเอ่ย ถ้าใครชอบให้ยกมือขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ใครที่ไม่ชอบชูสองนิ้ว อ่า แต่ละคนก็มีการลงความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบ คนที่ชอบเพราะว่าอะไรคะ จากข้อมูลเราใช้ประสาทสัมผัสในการชิมแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ มีรสหวานมันอร่อยใช่ไหมคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย แล้วคนที่ไม่ชอบล่ะคะ คนที่ลงความเห็นว่าไม่ชอบก็คือ อาจจะไม่ชอบกลิ่นใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่สอง ใครเคยดูบ้างเอ่ย อะไรคะ เราใช้ประสาทสัมผัสอะไรคะ ในการสังเกต ใช้ตาหรือว่าการดูใช่ไหมคะ แล้วอะไรคือการลงความเห็นจากข้อมูลคะ ลงความเห็นว่าสนุกหรือไม่สนุกใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ครูแพทมีเกมมาให้เล่นกันก่อนจากกันนะคะ ไหนใครรู้บ้างเอ่ยว่าภาพไหนคือมดแดง ภาพไหนคะ ภาพที่หนึ่ง อันนี้ครูแพทให้เป็นภาพที่หนึ่ง อันนี้เป็นภาพที่สอง เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองคะ คนที่ตอบเบอร์หนึ่งให้ชูหนึ่งนิ้ว คนที่ตอบเบอร์สองให้ชูสองนิ้ว เรามาเฉลยกันดีกว่านะคะ เฉลยก็คือ มดแดงคือภาพที่ ภาพที่สองนั่นเองค่ะ เหตุผลทำไมคะนักนักเรียนลองสังเกตสิ่งที่แตกต่างแตกต่างกันของสองภาพนี้ดูนะคะ อย่างแรกเลยคืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ อย่างแรกเลยก็คือ นักเรียนเห็นไหมคะ จำนวนขาที่แตกต่างกัน อันนี้มีกี่ขาคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ขาสองข้างเป็นเท่าไหร่คะ เป็นแปดขา ส่วนอันนี้มีกี่ขาคะหนึ่ง สอง สาม ภาพที่สองมีทั้งหมดสาม สามขาสองข้างเป็นหกขาใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหกขาเขาจะเรียกว่าแมลง แต่ถ้ามีจำนวนแปดขาเขาจะเรียกว่าแมงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็น มดแดง ส่วนอันนี้ก็คือแมงมุมนั่นเองนะคะ ไหนใครตอบถูกกันบ้างเอ่ย สำหรับการเรียนรู้เรื่องการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนะคะ ก็ขอจบ การเรียนการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบที่ครูจะส่งให้นะคะ แล้วก็ ก่อนจากกันครูมีคำศัพท์อยู่สามคำนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงสมุด เขียนใส่สมุดนะคะ คำที่หนึ่งก็คือการสังเกต เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ การสังเกต observing ประสาทสัมผัส การลงความเห็นจากข้อมูล inferring นะคะ สามคำนี้เขียนใส่สมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทางไลน์นะคะ ไลน์ส่วนตัวของคุณครูแพท จากนั้นก็อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันด้วยนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนกับครูแพท เจอกันอีกทีภาคหน้านะคะ สำหรับวันนี้ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปครูก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนักเรียนทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ